มนุษย์ที่แท้เป็นหนังสือเกี่ยวกับเต๋าซึ่งโด่งดังมากที่สุดเล่มหนึ่ง ได้รับการยอมรับไม่แพ้เต๋าเต็กเกงหรือเต้าเต๋อจริงซึ่งรจนาโดยท่านเล่าจื้อ แต่เรื่องเล่าของท่านจวงจื้อกลับเข้าถึงคนอ่านได้ง่ายกว่า เพราะเป็นการเล่าผ่านนิทาน หรือเรื่องราวเปรียบเทียบเปรียบเปรย ในขณะที่เต้าเต๋อจริง มีความเป็นบทกวีอันลึกซึ้ง ซึ่งต้องอาศัยการตีความมากกว่า ผมชอบวิธีการสอนของท่านจวงจื้ออย่างเรื่อง เช้าสามเย็นสี่ เนื่องจากอาหารการกินฝืดเคือง คนฝึกลิงจึงบอกกับลิงของเขาว่า ต่อไปนี้พวกเจ้าจะได้กินลูกเกาลัดในตอนเช้าสามกอง และจะได้กินตอนบ่ายสี่กอง พวกลิงต่างส่งเสียงร้องเอะอะไม่พอใจ คนเลี้ยงลิงจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นตอนเช้าพวกเจ้าจะได้กินสี่กองตอนบ่ายสามกอง ได้ยินดังนี้พวกลิงก็เงียบเสียงลงและรู้สึกพึงพอใจ หากเราอ่านนิทานเรื่องนี้ด้วยการคิดใคร่ครวญตามไปด้วย จะพบว่ามันสามารถปรับใช้ได้กับทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิต หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังมากที่สุดเรื่องหนึ่งของท่านจวงจื้อ คือบทสนทนาระหว่างท่านจวงจื้อกับท่านหุยจื้อ ขณะที่ทั้งสองเดินข้ามแม่น้ำและมองดูปลาแหวกว่าย ท่านจวงจื้อกล่าวว่า ดูปลาสิมันดูมีความสุข ท่านหุยจื้อจึงกล่าวว่า ในเมื่อท่านไม่ใช่ปลา ท่านรู้ได้อย่างไร ว่าอะไรทำให้ปลามีความสุข ท่านจวงจื้อจึงตอบว่า ในเมื่อท่านก็ไม่ใช่ข้าท่านรู้ได้อย่างไร ว่าข้าไม่รู้ว่าปลามีความสุข ท่านหุยจื้อจึงแย้งว่า ในเมื่อข้าไม่ใช่ท่าน ย่อมไม่รู้ว่าท่านรู้ได้อย่างไร แต่ท่านก็ไม่ใช่ปลา ท่านจะไปรู้สึกนึกคิดแทนปลาได้อย่างไร ท่านจวงจื้อจึงตอบว่า ช้าก่อน ย้อนกลับไปที่คำถามแรก ท่านถามข้าว่าข้ารู้ได้อย่างไร ว่าอะไรทำให้ปลามีความสุข คำถามของท่าน แสดงว่าท่านรู้ว่าข้ารู้ ว่าอะไรทำให้ปลามีความสุข ข้ารู้สึกถึงความสุขของปลาในน้ำ จากความรู้สึกของตัวเองที่มีความสุข ขณะเดินเลียบลำน้ำไป เรื่องราวบางเรื่อง ไม่จำเป็นต้องหาถูกหาผิด แต่ควรคิดใคร่ครวญตามไปด้วย บางทีคำตอบที่ได้รับอาจไม่จำเป็นต้องตรงกับคำตอบของใคร ขอเพียงเป็นคำตอบที่มาจากใจในวินาทีนั้น ก็นับว่าคำสอนเหล่านี้ ได้มอบแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดให้กับเราได้ มนุษย์ที่แท้คืออะไร บางทีอาจไม่จำเป็นต้องตอบออกมาเป็นคำพูด แต่ควรใช้ทุกวิถีแห่งการกระทำ เป็นตัวกำหนดรูปแบบชีวิตที่ดีงาม ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามธรรมะ และควรค่าแก่การได้รับการยอมรับนับถือจากตนเอง